อุ๊ยเริ่มตกแต่ง นี่ ยัดลงไปเลย โอเค อุ้มมาแล้ว โอ้ยอิ่มมาและติ
แม่น
ฉันตื่นเบิด อิ่มมื้อนี้มีมาม่าหมูสับกับมาม่าต้มยำกุ้งคุณสิเลือกจานใด
อืม คันคุณเลือกล่ะคุณสิเลือกจานไหน
อืมมื้อนี้ฉันเสียสละให้คุณเลือกแม่อิ่มเลือกเลย
ติอุ้มก็ซัน
แม่น
เอามาม่าหมูสับดีกว่ามันอยู่ตรงหน้าฉันพอดีแม่อุ้ม
อืมโอเคอิ่ม
กินเลยเนาะ
โอเค แซ่บบ่อิ่ม
มีหมูสับนำตัวนี้อุ้ม อุ้ยของฉันมีหมูสับ
ก็แม่นไงอิ่ม มาม่าหมูสับก็ต้องมีหมูสับตัว
อืมสัมพ่อละแม่ของคุณมีกามกุ้ง กามกุ้ง อืมหมูสับ อืม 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 อืม
หมูสับแซ่บบ่อิ่ม
แซ่บคักอุ๋ม กากกุ้ง อืม อืม กางกุ้ง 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 อืมอุ้ม หมูสับแซ่บคัก
อืม
อุ้ม ถ้วยคุณมี ตัวกุ้งนำแต่
ก็แม่นไงอิ๋มต้มยำกุ้งก็ต้องมีกุ้งแหล้วเนาะขนาดหมูสับของคุณก็ยังมีหมูสับเลย
เอาแต่